สังคหวัตถุธรรม คือธรรมเป็นเครื่องสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือยึดเหนี่ยวใจคน ให้รักกันไว้ ให้ชื่นชม ให้หวังดีต่อกันไว้ ไม่เป็นศัตรูผู้อาฆาตกัน อันสังคหวัตถุธรรมนี้ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมประสานให้คนในสังคมทุกสังคมอยู่ร่วมกัน ทำงานด้วยกันด้วยความเป็นมิตรกัน และช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน อันเป็นเหตุให้เกิดความสามัคคี ไม่แตกแยกกัน หรือร้าวฉานกันในหมู่คณะ ธรรม 4 ประการเหล่านี้คือ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานัตตตา จัดเป็นสังคหวัตถุธรรม คือเป็นธรรมสำหรับยึดเหนี่ยวใจกันและกันไว้ เหมือนลิ่มสลักรถที่กำลังแล่นไปฉะนั้น ประการที่ 1 ทาน คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยการให้ ด้วยความเสียสละ แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ เป็นการเฉลี่ยสุขให้แก่กันและกัน คำว่าทานในที่นี้ ตรงกับคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ประการที่ 2 ปิยวาจา คือพูดจาไพเราะเหมาะแก่ผู้ฟัง มีประโยชน์แก่ผู้ฟัง ทั้งเป็นไปเพื่อความสามัคคีของหมู่คณะ ประการที่ 3 อัตถจริยา คือช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยเรี่ยวแรง ด้วยกำลังกายที่มีอยู่ของตน เช่นช่วยทำ ช่วยขวนขวาย ให้กิจของกันและกันสำเร็จไปด้วยดี ไม่เป็นคนตระหนี่แรง แม้ความเกื้อกูลกันตามหน้าที่ ด้วยน้ำใจอันงาม เช่นเกื้อกูลกันระหว่างมารดาบิดา กับบุตรธิดา ระหว่างครูอาจารย์กับศิษย์ ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ระหว่างญาติกับญาติ ระหว่างมิตรกับมิตร ประการที่ 4 สมานัตตตา นั้นแปลกันว่าเป็นผู้มีตนเสมอ เป็นต้นว่าหมายถึงความเป็นผู้มีตนหนักแน่น มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย วางตัวเสมอต้นเสมอปลายกับทุกคน ในทางปฏิบัติก็คือ เป็นคนไม่ลืมคนและไม่ลืมตน เป็นคนไม่ดูถูกคนและไม่ดูถูกตน โดยใจความก็คือ เป็นคนวางตัวดีนั่นเอง อีกในหนึ่งหมายถึงความเป็นคนมีจิตใจ มีอารมณ์หนักแน่น มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย ไม่แปรปรวนง่าย มีจิตใจและอารมณ์ไม่วูบวาบไปตามอาการของกิเลส และของโลกธรรมที่มากระทบ จนทำให้ลืมภาวะที่ตนเป็นอยู่ไปเสีย หรือลืมความเป็นคนของคนอื่นไป สังคหวัตถุธรรม 4 ประการนี้แหละ ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจ เป็นเครื่องดึงดูดใจคนให้หันหน้าเข้าหากัน ให้มาเคารพนับถือเชื่อฟังกัน และเห็นอกเห็นใจกันตลอดไป เป็นหลักมนุษยสัมพันธ์ระดับสูงที่มีคุณค่ามาก ชุมชนใดสังคมใด ประพฤติมั่นคงอยู่ในธรรมเหล่านี้ ชุมชนนั้นสังคมนั้นย่อมจะมีแต่ความรักความเข้าใจกันและกันไม่จืดจาง ความแตกแยก ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ความทะเลาะเบาะแว้งกัน ความไม่ยอมลงกัน และความเป็นถ้อยเป็นความกัน เหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นในหมู่คณะ ที่ประพฤติสังคหวัตถุธรรมเป็นนิจด้วยประการทั้งปวง เพราะว่าเมื่อผู้คนในชุมชนในสังคมนั้น ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ด้วยกำลังทรัพย์และกำลังกาย พูดกันด้วยวาจาภาษาชาวเมือง และวางตัวดี ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามกันและกันแล้ว ก็ย่อมจะมีความเคารพนับถือกัน ยกย่องกัน และยอมกันได้ในที่สุด ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญ